นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
ครับก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะเรียนดึงสติตั้งสติตัวเองก่อนเดี๋ยววันนี้ครูมี อะไรให้พวกเราคิด มีให้พวกเราคิดสักข้อสองข้อเหมือนกับทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน ดูนะครับลองดูบนกระดาน ครูมีโจทย์ให้ อันนี้คือคณิตคิดเร็วนะ แล้วก็มีเวลาอยู่45นาทีเพราะนั้นพอครูกดคำว่าเริ่มสุ่มปุ๊บตัวเลขมันจะรันทันทีแล้วถ้าเกิดครู คลิกหยุด เพื่อจับเวลาเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะอยู่ในเวลาก็จะจับทันทีเพราะนั้นเลข4หลักพวกเรา ใช้ความสามารถกระบวนการคิดของเราบวกลบคูณหารทำยังไงก็ได้ให้ได้คำตอบ55ถ้ามันไม่ได้55ก็ผลต่างใกล้เคียง ให้ใกล้เคียงมากที่สุดโอเคนะครับเข้าใจตรงกันเตรียมตัวที่นะครับคนไหนได้ก็ ยกมือตอบได้เลยครับโอเคเริ่มนะเดี๋ยวกูจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มสุ่มแล้ว เริ่มสุ่ม เวลาก็นับไปแล้วนะครับ คนไหนได้แล้วยกมือเลย4969คำตอบ95เวลา15วิ คนไหนไม่ได้ เป๊ะแต่ว่าให้ คำตอบมันใกล้เคียงผลต่าง น้อยที่สุด อาจจะเป็น94ก็ได้96ก็ได้ ใช้กระบวนการทางคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารเลขยกกำลัง square root คนไหนได้แล้วครับยกมือ ใครได้แล้วครับ ได้ไหมได้ใกล้เคียง เนี่ยจะหมดเวลาแล้วเหลือ4 นาที ได้ไหมครับ ส้มเข้ามาได้ยัง
หนูได้แค่91ค่ะ
91ส้มได้91ว่ามาครับเท่าไหร่91ว่า
9คูณ9ได
9 คูณ
้
9
80
9 9เป็น81
81บวก6เท่ากับ
81บวก6เป็น
87
87 87
บวก4
บวก4เป็น
91
91อ่ะปรบมือเพื่อนหน่อยครับ นะ เพราะนั้นเราพยายามสูตรคูณที่ครูบอกแล้วว่าสูตรคูณ ในไอ้สูตรคูณแล้วก็พวกจำนวนเต็มทั้งหลายเนี่ยเราต้องนำมาใช้เป็นพื้นฐานทั้งหมดเลยนะ แล้วทีนี้ครูจะทบทวนเกี่ยวกับระบบจำนวนเต็มให้พวกเรา พวกเราเคยได้ยินคำว่าตัวประกอบไหมครับ ตัวประกอบการแยกตัวประกอบคนไหนได้ยินครับยกมือ ได้ยินหลายคนนะ ตัวอย่างเช่น คำว่าตัวประกอบ ในระบบจำนวนเต็ม6เช่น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 6ที่ครูเคยพูดไป6ถ้าหาตัวประกอบ มีจำนวนไหนบ้างครับ6 2ส้มมา
หนึ่ง
1คนอื่นล่ะ2คนอื่นล่ะ3คนอื่น6มี1 2 3แล้วก็6ทำไมเรา ถึงได้ คำตอบแบบนั้นทำไมส้มคิดว่าเป็น1ทำไมบีคิดว่าเป็น2เพราะอะไรครับ เพราะ ว่ามันหารลงตัวเพราะฉะนั้นคำว่าตัวประกอบในที่นี้ก็คือ จำนวนนับจำนวนใดที่มันหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวเขาเรียกว่าตัวประกอบ โอเคนะเขาเรียกว่าตัวประกอบในทำนองเดียวกันทีนี้ จะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวจะเริ่มแล้วในทำนองเดียวกันถ้า5ไอ้ถ้า 10x ล่ะ 10x ถ้าครูให้เราหาตัวประกอบของ 10x หาได้ไหมครับตัวประกอบของ 10x ก็เลียนแบบกับเมื่อสักครู่ที่เราหาตัวประกอบของ6ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลียนแบบเหมือนเดิม ตัวประกอบของ6มีจำนวนไหนบ้างที่หาร6ได้ลงตัวก็มีตั้งแต่1 2 3แล้วก็6โอเคไหมแต่ว่าถ้าครูกำหนดให้เป็น 10x ล่ะ เราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าตัวประกอบมันมีจำนวนไหนบ้างที่หาร 10x ได้ลงตัว ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ ใช่เพราะฉะนั้น 10x ครับมีจำนวนไหนบ้าง ว่ามา มีจำนวนไหนบ้างครับหาร 10x ได้ลงตัว 1 2 5 10 x ได้ไหม
ได้
x ก็ได้ วางภาพไว้ยังครับนี่คือการหาตัวประกอบ แล้วไอ้คำว่า 10x ตัวเนี้ย ในเรื่องเนี้ย ในเรื่องพหุนามเนี่ย ก็คือผลบวกของเอกนามตั้งแต่2เอกนามขึ้นไปเขาเรียกว่าพหุนาม โอเคนะครับเพราะฉะนั้น 10x ก็มีอะไรบ้างอ่ะมี2 2x ก็ได้ ได้ไหม5ได้ไหม10ได้ไหม1ได้ไหม ได้ นะ เพราะฉะนั้นซึ่งมันไม่ยุ่งยากเลย โอเคนะครับเข้าใจตรงกัน ตัวอย่างเช่น เดี๋ยวครูมีตัวอย่าง เช่นนะ 5x 5x ตัวอย่าง 5x ตัวอย่าง 5x 5x ลองหาตัวประกอบของ 5x เขาบอกว่า 5x เป็นตัวประกอบของ 10x จริงหรือไม่จริงหรือเท็จ เพราะเอามาให้เหตุผลครับเพราะอะไร เพราะว่า 5x มันหาร 10x ได้ ลงตัว ซึ่งในที่นี้คือเท่าไหร่ครับ 5x 10x ตั้ง หารด้วย 5x อันนี้ตัด5 1เป็น5 5 2 10ได้ 2นะ ซึ่งมันเกี่ยวกับระบบจำนวนเต็มทั้งหมดเลย โอเคนะครับ เข้าใจตรงกันอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะมีรายงานให้พวกเราทำ อ่านดูคำสั่งดีๆนะ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะลองส่งต่อๆกันไปนะครับ สุ่ม แล้วก็ลองให้พวกเราทำนะอันนี้ในรายงานนะครับ ก็ทำได้ทำไป คนไหนได้แล้วก็ลงมือทำเลยนะครับลงมือทำเลยนะลงมือทำเลย ได้แล้วก็ลงมือทำเลย ได้แล้วก็ลงมือทำเลย ได้แล้วก็ลงมือทำเลยนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมทวน นะการหาตัวประกอบ ตัวประกอบมันเป็นยังไง นะ แล้วการแยกตัวประกอบของพหุนามเป็นยังไง เราก็ใช้พื้นฐานจากการหาตัวประกอบนั่นแหละ ใช้หลักการเดียวกันเพียงแต่ว่าในการแยกตัวประกอบพหุนามตัวเนี้ย มันจะมีตัวแปรเข้ามาเกี่ยวข้องแค่นั้น เดิมทีเราเจอแค่จำนวนเต็ม ก็คือง่ายคือเป็นตัวเลขนั่นแหละจำนวนเต็ม แต่มันจะมีเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์นะ แต่ในพหุนามที่นี่ก็จะมีตัวแปรเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเราก็ใช้หลักการเดียวกัน ถ้ามันหารลงตัวมันก็สามารถเป็นตัวประกอบของพหุนามนั้นได้ของเอกนามนั้นได้แค่นั้นนะครับ เพราะนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยาก คนไหนเสร็จแล้วครับ คนไหนเสร็จแล้ว คนไหนเสร็จแล้วครับ คนไหนเสร็จแล้ว ในคำถามในรายงานก็ จริงกับเท็จแค่นั้นจริงกับเท็จ ถ้ามันเป็น ตัวประกอบก็ ตอบว่าจริงถ้ามันไม่เป็นตัวประกอบก็ตอบว่าเท็จ คำว่าเป็นตัวประกอบหรือไม่เป็นตัวประกอบก็คือ มันสามารถหารลงตัวได้ไหมนั่นแหละที่พวกเราร่วมกันสรุปเมื่อสักครู่นั่นแหละครับ โอเคนะเงยหน้าขึ้น เดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันเอาทีละคนนะครับ ทีละคน ข้อหนึ่งครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือเท็จ 1 5x เป็นตัวประกอบของ 10x จริงหรือเท็จครับ จริงหรือเท็จ จริงเพราะว่ามันหารได้ลงตัวโอเคนะต่อไปข้อ2 2xy เป็นตัวประกอบของ 100x 2xy เป็นตัวประกอบของ 100x มันหารได้ลงตัวไหมนี่ หารได้ลงตัวไหมครับ หารได้ลงตัวไหม 2xy เป็นตัวประกอบของ 100x 100x หารด้วย 2xy มันจะเหลืออะไรนี่ นะ ได้ x ตัด x 2 1เป็น 2ได้เท่าไหร่50 50ส่วน y จริงหรือเท็จ50ส่วน y มันลงตัวไหมนี่ จริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จครับ เอาไอแน่ไอแน่ จริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จ เท็จ เพราะว่ามันอยู่ในรูปเศษส่วนนี่ไงแสดงว่ามันไม่ลงตัว โอเคยัง ต่อไป หัวข้อต่อไป หัวข้อต่อไป 18x เป็นตัวประกอบของ6จริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จ ใครว่าเท็จ ใครว่าจริง มือลงครับ โจทย์เขาว่า 18x เป็นตัวประกอบของ6ก็หมายความว่าอะไร18หมายความว่า6หารด้วย 18x จริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จแบบเนี้ย เท็จครับ นะ เท็จนะเพราะว่า 18x เอา6ตั้งเอา6ตั้งหารด้วย 18x 18x เป็นตัวหารแต่ว่ามีตัวแปรมันหารได้ไหม มันหารไม่ได้ โอเคนะต่อไป 9xy ยกกำลังสองเป็นตัวประกอบของ 9xy ยกกำลังสองจริงหรือเท็จ เพราะเหตุผลเพราะ เพราะมันหารลงตัว นะก็คือตัวมันเองหารตัวมันเองมันจะมีค่าเท่ากับ1โอเคนะ ต่อไป 2ab เป็นตัวประกอบของ 10ab จริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จ จริงมันหารลงตัว โอเคนะ12 x y z เป็นตัวประกอบของ114 x y z จริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จ จริง หารออกมาแล้วมันได้เท่าไหร่ ได้12โอเคไหมเห็นไหมที่ครูให้พวกเราคิดเร็วอ่ะ บวกลบคูณหารเพราะว่าเราต้องนำมาใช้ตรงนี้แหละหนึ่งละการคูณต้องแม่นสองการหารก็ต้องแม่น โอเคนะต่อไป10เป็นตัวประกอบของ100 A B C จริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จ อ้าวดูนะ จริงหรือเท็จอ้าว100 A B C หารด้วย10 10 1เป็น10 10เท่าไหร่ได้100
10
10
10 10
10 10นะ มันเหลือ10 A B C จริงหรือเท็จ
จริง
จริงนะ ก็คือถ้าเกิดเราหารออกมาแล้วปุ๊บ มันอยู่ในรูปเศษส่วนเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่ามันเป็นเท็จแน่นอนก็คือมันไม่ลงตัวแน่นอน โอเคนะ ต่อไป 36x ยกกำลังสองเป็นตัวประกอบของ 6x
เท็จ
จริงหรือเท็จ เท็จ เพราะว่าหารกันมาแล้วมันจะอยู่รูปเศษส่วนพอดีเลย ต่อไป 8x z เป็นตัวประกอบของ 16x z จริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จ จริงโอ้ยนะ ต่อไป 5z ยกกำลังสามเป็นตัวประกอบของ 25z จริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จ
เอ๊ะครับ
จริงหรือเท็จ เอาดูดีๆ
มันอยู่ใน
ไอ้ 5z ยกกำลังสาม 5z ยกกำลังสาม หารเท่าไหร่นี่
หารสาม
หาร 25z ได้ไหมนี่ ได้ไหม ตัดกันมา5เท่าไหร่ได้25 5 5 25 z ก็จะเหลือ
ห้า
z ส่วนด้วย z คูณกันกี่ครั้ง z ยกกำลังสาม
สาม
สามครั้ง หายมันเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือ z z ส่วน z ยกกำลังสองใช่ไหมมันอยู่ในรูปเศษส่วนเพราะนั้นจริงหรือเท็จ
เอ๊ะ
เท็จ
เย่
เห็นไหมอ้าวใครทุกคนครับใครทุกคน ทุกคนไม่มีเลยเหรอ ผิดหนึ่งข้อ ปรบมือเพื่อนหน่อยครับสองคนเลย สามข้อ สี่ข้อ ห้าข้อ หกข้อ เจ็ดข้อ แปดข้อ เก้าข้อ10ข้อเอ้าปรบมือเลยนะครับ เบอร์ อ่ะเพราะนั้นเดี๋ยวให้พวกเราเปิดไปแบบหัดหน้าที่เท่าไหร่นะ หน้าที่เท่าไหร่ เอาเป็นหน้าที่เท่าไหร่ดีแบบฝึกหัดหน้าที่10หน้าที่10เท่าไหร่ ให้มาเปิดไปดูแบบฝึกหัดเรื่องตัวประกอบของพหุนาม นะครับตัวประกอบของพหุนาม ให้พวกเราไปทำ แบบฝึกหัดข้อ2ใหญ่ ซึ่งมีอยู่6ข้อย่อยนะครับมีอยู่6ข้อย่อยแล้วก็ ข้อ3ใหญ่ มีอยู่4ข้อย่อยโอเคนะครับ โอเคนะ เชิญลงมือทำแบบฝึกหัดครับ ก็อย่าลืมครูบอกแล้วว่าการบวกการลบ การคูณการหารเกี่ยวกับระบบจำนวนเต็มเนี่ย ต้องดูดีๆ อ่ะโอเคนะ อ่ะหัวหน้าบอกครับ
นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู